สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิว NISSAN Teana 250 XV ปี 2011 นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง V6 นะครับ หรือชื่อเล่นที่เราเรียกกันว่า J32 ไปชมกัน นี่ครับ NISSAN Teana 250 XV ปี 2011 นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี V6 6 สูบนะฮะ แรงม้าคันนี้นะครับทำได้ถึง 181 ตัวนะครับ รถปี 2011 นะฮะ สีเทานะ เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ นี่ดู 250 XV นะครับ V6 นะ น้ำมันล้วนนะครับ ออปชั่นล้นๆนะครับ มาดูเริ่มแรกนะครับ กุญแจเป็น keyless นะครับ มีกุญแจให้2ดอกนะ เป็น keyless อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่กุญแจ keyless ง่ายๆนะครับ มาที่รถนะครับ กดปุ๊บ ปลดล็อกครับ ดึงออกได้เลย นี่ครับกุญแจ keyless กุญแจ keyless เนาะ แล้วก็ด้านในนะครับ ออปชั่นล้นๆนะครับ นี่ครับ memory seat 2ที่นั่งนะครับ กระจกไฟฟ้าทุกบานเนาะ ปุ่ม push start นะครับ นี่ครับ สตาร์ทติดง่ายเบาะ memory นะครับ เบาะเลื่อนแล้วนี่ครับ ไมล์อยู่ที่ 170,000 กิโลนะครับ แอร์ออโต้ซ้ายขวานะครับ เจ้าของเก่าเปลี่ยนจอ Android ตรงรุ่นมานะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ นี่นะ มีกล้องด้วยนะครับ กล้องบันทึกด้านหน้ามีมาให้นะครับ ของตรงรุ่นหมดนะครับ ส่วนจอนะครับ จอตรงรุ่นนะครับ พวงมาลัย multifunction เนี่ยครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ย กล้องถอยหลังมีมาให้นะครับ จอตรงรุ่นนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ แอร์ออโต้ซ้ายขวาอิสระนะครับ สลูปมีมาให้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ นี่นะสลูปใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังนั่งสบายมาก ม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้นะครับ ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ นี่ครับ ขึ้นลงได้ตามปกติเลยนะ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายรถกับด้านในห้องเครื่องรถนะครับ ผมเปิดด้านท้ายก่อนนะครับนะครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ยจะมีสัญญาณเตือนแล้วนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะฮะ เริ่มจากท้ายรถก่อนนะครับ พื้นที่ใช้สอยเก็บสัมภาระเยอะมากนะครับ เนี่ยท้ายรถนะ มาดูความเรียบร้อยของด้านท้ายนะครับ นี่ครับ น็อตต่างๆนะครับ ความเรียบร้อยของด้านท้ายนะครับ ถาดของนิสสันตรงรุ่นนะครับ มียางอะไหล่ให้นะครับ เป็นยางแบบตรงล้อนะครับ ถ้ายางแตกยางรั่วก็เปลี่ยนขับต่อได้เลยนะครับนะยางติดรถนะครับ เป็นปี 2023 นะครับ คันนี้เติมน้ำมันอะไรได้บ้างเอ่ยมาดูกัน คันนี้เติมแก๊สโซฮอล์ได้เลยนะครับ E20 เติมได้นะครับ ขุมพลังเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ V6 เบนซินนะครับ 2,500 ซีซีรีดแรงม้าได้ 181 ตัวรถน้ำมันล้วนนะครับนี่นะเครื่องยนต์นะฮะ ก็คันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเจ้าของเก่าเนี่ย เปลี่ยนเครื่องมาปี 2565 นะครับแต่เป็นปกติของรุ่นนี้นะเพราะว่าเวลาเครื่องมีปัญหานะครับเขาเลือกที่จะยกเครื่องเก่าขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับมันจะจบกว่าเนาะเพราะว่าเครื่องเขามี เทคโนโลยีอะไรอย่างค่อนข้างซับซ้อนนะครับการเปลี่ยนเครื่องจบกว่านะฮะ นี่ครับ แบตสวยนะครับแบตยังเป็นตาแมวยังเป็นสีฟ้านะครับสวยงามนะครับภาษีเต็มนะครับภาษีปี 69 นะครับหมดเดือนตุลานะเดือน 10 โอเคฮะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับใน C segment นะ ถ้าเทียบกันนะครับ3ค่ายรถญี่ปุ่นนะก็จะมีนิสสันฮอนด้าแล้วก็โตโยต้านะครับผมให้นะครับสำหรับ gen นี้นะเทียน่า 250 XV V6 นะครับสำหรับ gen นี้ผมให้เทียน่าตัวนี้เป็นที่1นะครับถ้าท่านใดยังไม่ชัวร์นะว่ามันดียังไงก็มาดูและทดลองขับได้นะครับ ราคาคันนี้เพียง 169,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับรับชมรถได้ที่เลียบด่วนรามอินทรานะครับสวัสดีครับ